โอ้โห พี่แอม รถไปออกงานมาท่อหลุดหมดเลย
โอ้ท่อหลุดเลย
แล้วรถทุกคันก็พังหมด
พังหมดเลยเหรอ
พังหมดเลย ต้องซ่อมอีกยาวเลยนะพี่แอม
โอ้งานยุ่งแล้วทีนี้ ฮัลโหลค่ะ อะไหล่ที่สั่งไว้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปส่งให้นะคะ ค่ะ
Okay.
น้องโก๊ะไปเอารถไปส่งของหน่อย โอเคครับ โอเค พี่แอมมาแล้วของที่จะส่งอยู่ไหน
นี่ตรงนี้เลย ใส่เลย
ใส่เลย
โอ้พี่ว่ามันใส่ไม่พอหรอกน้องโก๊ะมันเป็นรถซิ่ง มันไม่ใช่รถบรรทุก
เดี๋ยวโก๊ะมาแป๊บนึง
โอเค อ้าว ถอดออกเหลือแต่โครงเลย จะไปยังไงเนี่ย
มาแล้วพี่แอมจ๋ารถคอกซิ่งที่พี่แอมอยากได้
โอ้ คอกซิ่งเลยเหรอเนี่ย ใส่ได้ไหมมาช่วย แป๊บนึงนะ
A few moments later.
ว้าว รถคอกซิ่งเท่มากเลยน้องโก๊ะ เอาของขึ้นกัน
โอเค ขึ้นตรงนี้
นี่
หัวรถตรง
ไป ล้อน้อยตรงนี้ก็ใส่ได้ เอาล้อน้อยใส่ตรงนี้
โอเค
โอเค
โอเค พี่แอมเหมือนรถแลกโทรศัพท์เก่าเลย โทรศัพท์เก่า โทรศัพท์พังนะครับ เอามาแลกกับไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับ โทรศัพท์เก่า โทรศัพท์พังนะครับ เอามาแลกกับไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับ หอมเทียม หอมเทียมมาแล้วครับ หอมเทียม กับข้าว กับข้าว หอมเทียมครับ หอมเทียม
หอมเทียม หอมของเล่นหรือเปล่า หอมเทียม หอมเทียม หอมเทียมสงสัยจะเป็นหอมของเล่น โอเคน้องโก๊ะ เราไปซิ่งกันเลยดีกว่า
โอเคครับ กับข้าวครับ กับข้าว กับข้าวครับ กับข้าว
เก็บของ เก็บของ
มาดิ
โอเค ไปซิ่งต่อ
โอเคค่ะทุกคน สำหรับรถคอกซิ่งของเราก็แรงมากๆ เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมป์ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เราไปส่งของก่อนนะทุกคน โอเค